โดนกันทั่วหน้าครับพี่น้องครับล่าสุดนะครับ ถึงคิวของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ต้องออกมาชี้แจงเองนะครับพี่น้อง เอาสวัสดีครับ สวัสดี Fc คนมักหมอลำคนเบิ่งหมอลำสู่ทุกคนนะครับ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะที่ให้การตอบรับในช่องของคนมักหมอลำนะครับบ่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook หรือ YouTube เนาะพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณอีกครั้งครับสำหรับการกดใจกดไลค์กดแชร์รวมไปถึงกดติดตามและแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนะครับพี่น้องครับเอามาเข้าประเด็นของเฮาเลยแล้วกันนะครับพี่น้องครับเป็นอย่างผมคือว่าผู้ใหญ่บ้านโดนแล้วครับ เหตุการณ์แบบนี้เซเลบดาราคนดังทุกคนนะครับ โดนกันทั่วหน้าพี่น้องครับล่าสุดนะครับ พี่น้องครับ ถึงคิวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่จะต้องออกมาชี้แจงนะครับ ซึ่งนะครับผมเชื่อนะครับว่า เหตุการณ์แบบนี้ผู้ใหญ่บ้านโดนมานานแล้วล่ะแต่ครั้งนี้คือว่าอดบ่ไหวแล้วล่ะนะครับพี่น้อง อืม ผมเชื่อนะครับ คนที่เฮ็ดนี่คือบ่มีเจตนาดีแน่นอนนะครับ เพราะถ้าเขามีเจตนาดี เขาบ่เฮ็ดแบบนี้นะครับ เขาบ่ก๊อปปี้เขาบ่เฮ็ดสร้างเพจปลอมขึ้นมาแท้แน่นอนคำว่าของปลอมมันก็คือของปลอมเนาะพี่น้อง มันบ่แม่นของดีแท้แน่นอนอยู่แล้วล่ะนะครับผม อืมอันใดเป็นของแท้ อันใดเป็นของเทียมแล้วผู้ใหญ่บ้านสิจัดการจั่งใดนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวไปฟังจากปากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นำกันนะครับ พี่น้อง กับเหตุการณ์ครั้งนี้ หลายผู้หลายคนเลือกนะครับ จัดการด้วยการฟ้องร้องนะครับ แต่ผู้ใหญ่บ้านนะครับ ก็ยังมีใจเอื้อเฟื้ออยู่ว่าให้ Fc ของเพิ่นนี่นะครับ พี่น้องครับ ไปรายงานนะครับกับเพจของปลอม ผมขอแจ้งคร่าวๆไว้นะครับ พี่น้องครับ เพจของผู้ใหญ่บ้าน เพจจริงมีผู้ติดตามหนึ่งล้านขึ้นไปนะครับหนึ่งล้านห้าล้านหกประมาณนี้นะครับ ส่วนหลักหมื่นนี่คือของปลอมทั้งนั้นนะครับ พี่น้องครับ เป็นสิบสิบเพจถ้าเรา search หาแล้วมันสิขึ้นมาหลักหมื่นหลักพันนี่บ่แม่นนะพี่น้อง อันนั้นคือของปลอมนะครับ ไปกด report ซอยเพิ่นนะครับ ถ้าฮัก ถ้าแพง ถ้าเชียร์เพิ่นอยู่นะครับก็ไปซอยกัน report นะครับ ห่วงนะครับ ห่วงคนที่บ่รู้นะครับ เข้าไปแล้วเดี๋ยวสิโดนหลอกเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ต้องซอยกันนะครับบ่ว่าจะเป็นของผู้ใหญ่บ้านนะครับ หลายๆคนเซเลบดาราคนดังนะครับ ซอยกันพี่น้องครับ ซอยกันเบิ่งซอยกันแยง อันใดมันบ่ถูกบ่ควรนะครับก็ไปซอยกัน report เนาะอืม ฮักไผเชียร์ไผก็ไปเบิ่งไปซอยกันเฮ็ดนะครับ เอาคลิปนี้ผมบ่มีอิหยังหลายถ้ากล่าวผิดพลาดประการใดวาจากริยาใดบ่ถูกใจนะครับ ขออภัยไว้ณตรงนี้พี่น้องครับ ไปฟังจากปากผู้ใหญ่บ้านนำกันครับว่ามันเป็นจั่งใดเพจใดนะครับ เป็นของจริง เพจใดเป็นของเทียมครับไปครับ
สวัสดีจ้า วันนี้จะมารีวิวเพจปลอมนะครับพี่น้อง นี่เลยผู้ติดตามอีหยังหมื่นหกไปหกหมื่นแปดนี่ ผู้ติดตามมีแค่หกหมื่นแปดเองนี่เพจนี้เพจปลอมนั่นนี่ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิกช่วย คือไปกด report ให้หน่อยว่าเพจนี้เพจปลอม
เบิงเบิง
เนี่ยเราไปโพสอะไรมีแต่มีแต่ปลอมๆดูสิไปโพส
แล้วดูดูคน
คนกดได้แปดสิบสี่คน
ถ้าคนสังเกตเอาแบบนี้เลย
รถแห่อะไรนี่ โอ้ยมันไม่ใช่แล้วเนี่ย
มั่วอีดีคนกดไลค์หน่อยๆนึงดอก
เนี่ย ก็ไม่น้อยแต่ว่ามันเป็นเพจปลอมไงไม่มีรูปอะไรก็ไม่รู้
เอาเข้าไปเบิร์ดหน่อย
รบกวนไปกดให้หน่อยนะ ผู้ติดตามหกหมื่นแปดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิคคือเพจปลอม แล้วก็ลงข้อความที่ไม่เท็จที่ไม่ที่ไม่ใช่ความจริง
แล้วก็จริง
ถ้าเพจจริงต้องเป็นอีกเพจหนึ่งพี่หนุ่มขอดูเพจจริงด้วย อันนี้เพจปลอมนะนี่ ผู้ติดตามหกหมื่นแปดถ้าเพจจริงผู้ติดตามต้องหนึ่งล้านห้าแสนและยอดไลค์ต้องเยอะแล้วต้องมีไลฟ์สดด้วย เนี่ย
นี่
อ่ะมันดูมันจะเหมือนกันนะ
เหมือนกัน
มันจะเหมือนกันแต่ว่าผู้ติดตามมันจะหกหมื่นแปดเอง แต่ว่าอันนี้ผู้ติดตามมันเป็นล้านเลยอ่ะ
นี่ใช่ไหม
อันนี้ผู้ติดตามหนึ่งล้านห้าแสนคนเลยอ่ะดูข้างล่างพี่หนุ่ม อ่า
เนี่ยคน
อ่ามีไลฟ์สด มันจะมีไลฟ์สดเลย
นี่
เนี่ย มันจะมีได้แพร่ภาพสดเลยเนี่ยของจริงต้องมีไลฟ์สด แล้วยอดไลค์ต้องสามหมื่น
สามสี่หมื่นแสนนุ่น
เนี่ย เห็นไหม
ความต่างกันนะฮะ
เนี่ย สามหมื่นไลค์สามหมื่นไลค์หมดเลย อันนี้เพจปลอมเนี่ยหกจุดแปดหมื่นเพจปลอม
เขียนแค่นี้เลย
แล้วก็ลงอะไรไม่รู้เอาผาดลงรถตู้อะไรบ้าบ้าบออะไรนี่ไม่ใช่เพจฉันแล้วนี่ก๊อปมา
มั่วมั่วมากมันมั่วมาก
ฝากด้วยนะครับผม
เรียบร้อย
กดไปกดรายงานให้หน่อย